สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดของ Andrew Ng กันครับ เขาเป็นหนึ่งในตัวพ่อของวงการ AI เลยนะ และเขาก็ได้แชร์ Playbook ว่าจะใช้ AI สร้างสตาร์ทอัพยังไงให้เร็วขึ้นแบบก้าวกระโดด เรื่องทั้งหมดนี้มาจาก talk ของเขาที่ Y Combinator Startup School เลยครับ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ประโยคนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ แอนดรูเงอเขาบอกว่าตัวชี้วัดความสำเร็จของสตาร์ทอัพที่แม่นสุดๆ เลยนะ ก็คือความเร็วในการลงมือทำครับ แล้วก็แน่นอนว่าเทคโนโลยี AI ใหม่ๆ นี่แหละ คือขุมพลังที่จะทำให้สตาร์ทอัพพุ่งไปข้างหน้าได้เร็วกว่าที่เคยเป็นมาทั้งหมดเลย เอาละครับ แล้วนี่ก็คือภาพรวมที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เริ่มจากกฎข้อใหม่เลยก็คือเรื่องของความเร็ว แล้วก็จะไปดูกันที่เทคโนโลยีหลักที่เรียกว่า Agentic AI จากนั้นเราจะลงลึกใน สาม เสาหลักที่ทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นไอเดียที่ต้องจับต้องได้ การพัฒนาที่ต้องไวสุดๆ แล้วก็การรับ feedback ที่ต้องทันใจ และปิดท้ายด้วย Playbook สำหรับการสร้างทีมในยุคใหม่ครับ โอเค มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ กฎใหม่ที่ว่าก็คือ Speed หรือความเร็วนั่นเอง แล้วเราจะมาหาคำตอบกันว่า เอ๊ะทำไมโอกาสที่ใหญ่ที่สุดมันถึงไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีล้ำๆข้างล่าง แต่กลับไปอยู่ชั้นบนสุดของ AI Stack ล่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ โครงสร้างของ AI มันก็เหมือนพีระมิดแบบนี้แหละ คือชั้นล่างสุดอย่างพวกชิปเซมิคอนดักเตอร์หรือพวก Foundation Model เนี่ย โอ้โห ได้รับความสนใจเยอะมาก แต่แอนดรูงองชี้เปรี้ยงเลยครับว่า โอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดจริงๆ เนี่ย มันอยู่ชั้นบนสุด ก็คือ Application Layer ถามว่าทำไม นี่ง่ายเลยครับ ก็เพราะแอปพลิเคชันนี่แหละคือส่วนที่ทำเงินโดยตรง เป็นเงินที่เอาไปจ่ายค่าเทคโนโลยีชั้นอื่นๆ ทั้งหมดนั่นเอง ทีนี้มาถึงเทคโนโลยีที่เป็นพระเอกของงานนี้กันบ้างครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า Agentic AI ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่คือเทรนด์สำคัญที่สุดที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างสิ่งต่างๆ แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว การเปรียบเทียบนี้น่าสนใจมากเลยครับ คือการ prompt แบบเก่าๆ เนี่ยนะ มันเหมือนเราสั่งให้ AI เขียนเรียงความรวดเดียวจบ ตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้ายห้ามกด backspace เลย แน่นอนว่างานที่ออกมามันก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุดใช่ไหมครับ แต่ agentic workflow เนี่ยมันคนละเรื่องเลย มันทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนคนเราเขียนงานจริงๆอะครับ คือเริ่มจากวางโครงร่างก่อนไปหาข้อมูล ร่างฉบับแรกขึ้นมาแล้วค่อยๆ ตรวจทานแก้ไข ซึ่งใช่ มันอาจจะดูช้ากว่านิดหนึ่ง แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย โอ้โห คุณภาพดีกว่ากันคนละระดับเลยครับ และนี่คือตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับว่า Agentic Workflow มันทำงานยังไง จะเห็นเลยว่ามันเป็นระบบมากๆ คือเริ่มจากวางแผนไปค้นคว้าข้อมูล สร้างงานฉบับร่างขึ้นมา และจุดที่พีคที่สุดเลยนะ คือมันสามารถอ่าน วิเคราะห์ แล้วก็ปรับปรุงงานของตัวมันเองได้ นี่มันคือการเลียนแบบกระบวนการคิดของมนุษย์ที่ซับซ้อนมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่านี่แหละ game changer ของจริง เอาละมาเข้าเรื่องเสาหลักต้นแรกกันเลยดีกว่า ที่จะช่วยให้เราเร็วขึ้นได้ นั่นก็คือการมีไอเดียที่จับต้องได้ แล้วเราจะมาดูกันว่าทำไมความคลุมเครือเนี่ยถึงเป็นศัตรูตัวร้ายที่สุดของความเร็ว แล้วไอเดียที่จับต้องได้ในความหมายของแอนดรูเงินคืออะไร ก็คือไอเดียผลิตภัณฑ์ที่มันชัดเจนพอ ชัดเจนจนวิศวกรเห็นแล้วสามารถลงมือสร้างได้ทันทีเลย ไม่ต้องมานั่งถามซ้ำหรือตีความกันใหม่ให้เสียเวลา สไลด์นี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆเลยครับ ลองดูฝั่งซ้ายนะ ไอเดียคลุมเครืออย่างเรามาใช้ AI เพิ่มประสิทธิภาพสินทรัพย์ในวงการแพทย์กัน คือมันกว้างมาก วิศวกรจะเริ่มตรงไหนล่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นซอฟต์แวร์ให้คนไข้จองคิวเครื่อง MRI ออนไลน์ แบบนี้ชัดเลย สร้างได้ทันที หรืออีกตัวอย่างใช้ AI เพิ่มประสิทธิภาพอีเมล กว้างไปอีก เทียบกับสร้างส่วนเสริมของ Gmail ที่กรองอีเมลทั้ง thread ตาม prompt ที่เรากำหนด เห็นไหมครับ ความชัดเจนเนี่ยแหละ คือตัวสร้างความเร็วของจริง แล้วนี่คือประเด็นที่สำคัญมาก ๆ ครับ เขาบอกว่าเวลาที่เราพูดอะไรกว้างๆ คลุมเครือเนี่ย เรามักจะดูเหมือนพูดถูกเสมอแหละ แต่พอเราพูดให้มันชัดเจน เจาะจงลงไป มันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ ซึ่งไม่ว่าจะถูกหรือผิดมันดีทั้งนั้นเลยครับ เพราะมันทำให้เรารู้ความจริงได้เร็วขึ้นมาก และนั่นแหละครับ คือหัวใจของการสร้าง speed ไปกันต่อที่เสาหลักต้นที่ สอง แล้วนะครับ นั่นก็คือ rapid engineering หรือการพัฒนาที่รวดเร็ว เราจะมาดูกันว่า AI มันเข้ามาเปลี่ยนโลกของการเขียนโค้ดที่เมื่อก่อนทั้งแพง ทั้งใช้เวลานานไปได้ยังไงบ้าง สิบ เท่าครับ ย้ำอีกครั้ง สิบ เท่า นี่คือความเร็วที่เพิ่มขึ้นในการสร้าง prototype ง่ายๆ ด้วย AI Coding Assistant ตัวเลขนี้มันบอกเราชัดเลยว่า ไอ้ปัญหาคอขวดที่เคยอยู่กับการเขียนโค้ดเพื่อสร้างต้นแบบเนี่ย มันไม่มีอีกต่อไปแล้ว แอนดรู เอ็น จี เขาได้ยกแนวคิดประตูทางเดียวกับประตู สอง ทางของเจฟเบซอสมาอธิบายได้ดีมากเลยครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยการตัดสินใจเรื่องใหญ่อย่างการเลือก Tech Stack มันเหมือนการเดินเข้าประตูทางเดียว คือตัดสินใจไปแล้วเปลี่ยนยากมาก แทบจะย้อนกลับไม่ได้เลย แต่พอมี AI เข้ามาช่วย การตัดสินใจพวกนี้กลายเป็นประตู สอง ทางไปแล้วครับ เพราะทีมสามารถรื้อโค้ดแล้วสร้างใหม่ทั้งหมดได้ในเวลาที่สั้นลงแบบไม่น่าเชื่อ แล้วก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าไอ้คำแนะนำที่ว่าไม่ต้องเรียนเขียนโค้ดแล้ว เดี๋ยว AI ก็ทำแทนหมด ในอนาคตเราจะมองย้อนกลับมาแล้วพบว่า นี่คือหนึ่งในคำแนะนำด้านอาชีพที่แย่ที่สุดที่เคยมีมาเลย เพราะอะไรนั่นแหละครับ ก็เพราะในยุคที่เครื่องมือมันทำให้การเขียนโค้ดง่ายขึ้นขนาดนี้ เรายิ่งต้องเรียนรู้ทักษะนี้ให้มากขึ้นต่างหากไม่ใช่น้อยลง เพื่อที่ได้สั่งการคอมพิวเตอร์ได้เก่งที่สุดยังไงล่ะครับ เอาละครับ มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายกันแล้ว นั่นคือการรับ feedback ที่รวดเร็ว เพราะเมื่อการพัฒนาของเรามันเร็วขึ้นปุ๊บ ปัญหาคอขวดใหม่มันก็เกิดขึ้นมาทันทีเลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ พอฝั่ง Engineering เร็วขึ้นเป็น สิบ เท่า ปัญหาคอขวดมันก็ย้ายทันทีเลย ย้ายไปอยู่ที่ฝั่ง Product Management ตอนนี้ความท้าทายใหม่ก็คือ เราจะหา feedback ดีๆ จากผู้ใช้ได้เร็วพอที่จะนำทางทีมพัฒนาได้ทันได้ยังไงคำถามมันเลยเปลี่ยนไปเลยครับ จากที่เคยถามว่าเราสร้างมันได้ไหม ตอนนี้กลายเป็นเรากำลังสร้างของที่ใช่ ของที่ถูกอยู่หรือเปล่า แล้ว Andrew Ng ก็ได้แชร์เทคนิคการหา feedback โดยเรียงตามความเร็วให้ด้วยครับ น่าสนใจมาก คือเร็วที่สุดเลยนะ คือใช้สัญชาตญาณของตัวเอง แต่ต้องเป็นกรณีที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นจริง ๆ นะครับ รองลงมาคือถามเพื่อนร่วมทีมนี่แหละ เร็วดี ระดับกลางๆ ก็คือเดินไปคุยกับคนแปลกหน้าเลย ตามร้านกาแฟก็ได้ ส่วนที่ช้าลงมาคือส่งให้ tester เป็นร้อยๆ คน และที่ช้าที่สุด ซึ่งอาจจะสวนทางกับที่หลายคนคิด คือการทำ A/B testing ครับ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงโครงสร้างของทีมเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า AI มันกำลังจะปรับโฉมหน้าทีมสตาร์ทอัพไปในทิศทางไหน ดูภาพนี้สิครับ ชัดเจนมาก ๆ สมัยก่อนเนี่ยอัตราส่วนอาจจะเป็น Product Manager หนึ่ง คนดูแลวิศวกร เจ็ด คน แต่ตอนนี้มีการเสนออัตราส่วนใหม่คือ พี เอ็ม หนึ่ง คนต่อวิศวกรแค่ ศูนย์จุดห้า คน หรือพูดง่าย ๆ ก็คือมี พี เอ็ม มากกว่าวิศวกรถึง สอง เท่า นี่มันคือสัญญาณที่บอกชัด ๆ เลยว่า คอขวดของงานมันย้ายไปอยู่ที่ฝั่งการคิดผลิตภัณฑ์ การออกแบบอย่างเต็มตัวแล้ว แอนดรูเงอร์เขาเปรียบเทียบเครื่องมือ AI ใหม่ ๆ ไว้เหมือนกับตัวต่อเลโก้ครับ คือการที่เราเข้าใจ building block พื้นฐานพวกนี้ อย่าง RAG Eval Guardrails หรือ Fine Tuning มันจะทำให้เราสามารถเอามาผสมผสาน ประกอบร่าง สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนได้แบบ โอ้โห เยอะแยะมหาศาลเลย และเนี่ยแหละครับคือประเด็นสำคัญ เพราะจำนวนสิ่งใหม่ ๆ ที่เราจะสร้างได้จากการเอาตัวต่อเลโก้พวกนี้มาผสมกันเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณหรือ exponential เลย ดังนั้นการรู้จักและเข้าใจเครื่องมือเหล่านี้ มันก็เหมือนกับการปลดล็อกพื้นที่แห่งความเป็นไปได้ที่มันไร้ขีดจำกัดสำหรับการสร้าง Product ใหม่ ๆ นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดเลยนะครับ ในเมื่อตอนนี้ต้นทุนในการสร้างสิ่งต่างๆ มันลดลงฮวบฮาบด้วยพลังของ AI คำถามก็คือ แล้วมีไอเดียใหม่ๆ อะไรบ้างล่ะ ที่เมื่อก่อนอาจจะดูเพ้อฝัน แต่วันนี้มันได้กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ขึ้นมาแล้ว